ทรง พระเจริญ
กับผมนาวาเอกทิตินันท์ ดวงจันทร์หัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคมมหามงคล ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้การจัดกิจกรรมประกวดสุนทรพจน์ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ผลการประกวดผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศ คือนายนินาอิมสาและจากโรงเรียนดารุสลาม รางวัลรองชนะเลิศ นางสาวนูรฟาซีฮะยูละจากโรงเรียนศรีวาริน ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่น
ทำเพื่อประกวดให้ได้ รางวัลชนะหรืออะไร แต่อยากให้เอาไป เผยแพร่เอาไปปฏิบัติให้มัน เกิดเป็นมรรคเป็นผลที่อย่างแท้จริง แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆนักเรียน ทุกคนที่ได้รับรางวัลนะครับ แล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สอนแนะให้ เด็กเยาวชนของเรามีทัศนคติต่อบ้านต่อเมืองที่ดี ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ เราอยู่ในยุคสมัยที่มีความ สำคัญยิ่งในเรื่องของความรู้รักสามัคคีเรื่องของสถาบันไม่ว่าสถาบันชาติ